จีนประกาศเอาคัมภีร์สร้างยาน UFO โบราณนับหมื่นปีมาศึกษาอย่างจริงจังทำยานอวกาศ ดินแดนอินเดียโบราณที่เราเรียกกันว่าดินแดนภารตะ เป็นดินแดนอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเจริญรุ่งเรืองราว 1-2 หมื่นปีก่อน เป็นคู่แข่งคู่รบคนสำคัญของอาณาจักรโบราณอีกแห่งหนึ่ง ที่เจริญรุ่งเรืองมาพร้อมๆกัน ที่มีชื่อเรียกว่าอาณาจักรแอตแลนติส ความรุ่งเรืองของสองอาณาจักรนี้เจริญก้าวหน้าถึงขีดสุด เกินกว่ามนุษย์ปัจจุบันจะจินตนาการได้ ทั้งสองอาณาจักรได้ทำการรบกันโดยใช้ยานพาหนะที่บินได้ที่มีความเร็วเหนือแสงต่อสู้กันอย่างดุเดือด ก่อนที่จะทำลายล้างกันด้วยระเบิดนิวเคลียร์ ทำให้ทั้งสองอาณาจักรล่มสลายหายวับไปราวกับปาฏิหาริย์ ทำให้มนุษยชาติเริ่มต้นเข้าสู่ยุคหินอีกครั้ง เริ่มประวัติศาสตร์มนุษย์ยุคปัจจุบันรอบใหม่ ในอดีตโลกของเราเคยถูกครอบครองโดยสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากนอกโลกมาก่อน อินเดียเป็นหนึ่งในแหล่งอารยธรรมใหญ่ของโลก เคยรุ่งเรืองทั้งศาสตร์และศิลป์มาตั้งแต่อดีตกาล เรารู้จักกันในนามของอารยธรรมลุ่มน้ำคงคาสินธุ กลุ่มชนที่อาศัยอยู่ในแถบนั้นสืบเชื้อสายมาจากชาวอินโดอารยัน ซึ่งเป็นเชื้อสายใหญ่เชื้อสายหนึ่งของโลก ชาวอินโดอารยันในแถบนี้มีความรู้เรื่องภาษา มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ปรัชญา วรรณกรรม ซึ่งมีอยู่มากมาย มีวรรณกรรมอยู่หลายเรื่องที่เก่าแก่ จนหาที่มาที่ไปและต้นกำเนิดไม่ได้ว่ามาจากไหน บางเรื่องเก่าแก่เกินกว่าต้นกำเนิดของผู้คนในแถบนี้ หนึ่งในคัมภีร์นั้นก็คือมหาภารตะ ต้นฉบับเป็นภาษาสันสกฤตโบราณที่ถูกค้นพบในอินเดียและปากีสถาน ทำให้นักโบราณคดีถึงกับอึ้ง ต้องให้สภามหาวิทยาลัยและสถาบันวิจัยของกองทัพอินเดียเข้ามาช่วยแปล ต้นฉบับสันสกฤตของมหาภารตะ ถูกค้นพบมานานแล้ว เพียงแต่ว่าเริ่มแรกต้นฉบับเหล่านี้ถูกมองว่าเป็นเพียงนิทานเท่านั้น แต่เมื่อแปลออกมาพวกเขาถึงกับอึ้งและตกตะลึง เพราะเมื่อแปลไปแปลมา มันไม่ใช่นิทาน เพราะเนื้อหาที่กล่าวมาล้ำยุคล้ำสมัย ทำให้สถาบันที่เกี่ยวข้องในยุโรปและอเมริกาต้องมาประชุมกัน ถกเถียงกับหลักฐานและบันทึกโบราณนี้ ซึ่งผลสรุปออกมามีสองแนวทาง คือกลุ่มแรกเห็นว่ามันเป็นเพียงตำนานเท่านั้น เป็นนิทานและจินตนาการของกวี แต่อีกกลุ่มไม่คิดแบบนั้น นี่คือหลักฐานแบบจะๆที่สามารถอ้างอิงได้ ในอดีตมนุษย์เคยติดต่อกับสิ่งภูมิปัญญาจากนอกโลก รวมถึงทำสงครามกันด้วยยานอวกาศที่ล้ำสมัย และใช้เทคโนโลยีทางนิวเคลียร์มาแล้ว เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ นักโบราณคดีชาวจีนได้ค้นพบจารึกภาษาสันสกฤตในมณฑลลาซาของทิเบต ภาษาที่ใช้โบราณจนไม่มีนักโบราณคดีในตอนนั้นสามารถแปลออกมาได้ ต่อมากลุ่มนักโบราณคดีได้ส่งจารึกชิ้นนี้ไปที่มหาวิทยาลัยชันริกา เพื่อขอความช่วยเหลือในการแปล ดร.รูธ เลนาหัวหน้าทีมแปลจารึกชิ้นนี้กล่าวว่า เอกสารพวกนี้กล่าวถึงวิธีการสร้างยานอวกาศ เป็นยานที่ใช้โดยสารระหว่างดวงดาว มีการกล่าวถึงหลักการเคลื่อนตัวของยานอวกาศเหล่านี้ และเรียกยานเหล่านี้ว่าวิมานะ ด้วยกรรมวิธีที่เรียกว่า ลากิมา ซึ่งเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรกันแน่ ดร.เลน่ากล่าวต่อไปว่า กลไกการขับเคลื่อนของตัวยานนั้นตามจารึกเรียกว่าแอสตราสามารถที่จะนำมนุษย์ไปยังดาวดวงใดก็ได้ตามที่ต้องการ เอกสารโบราณของชาวภารตะช่างล้ำยุคล้ำสมัยเกินจินตนาการจริงๆ นอกจากนี้เนื้อหาในจารึกยังกล่าวถึงอันติมะ ยานอวกาศที่ล่องหนได้ และกาลิมะ ยานอวกาศขนาดใหญ่เท่ากับภูเขา แน่นอนว่าทีแรกทีมงานแปลไม่ได้ใส่ใจจารึกพวกนี้มากนัก จนกระทั่งกองทัพสาธารณรัฐประชาชนจีนประกาศว่า จะมีการนำเอาเนื้อหาส่วนหนึ่งของจารึกนี้มาวิจัยในโครงการอวกาศของจีนด้วย เท่านั้นแหละจึงกลายเป็นเรื่องที่ตื่นเต้นทำให้ทั่วโลกหันมาจับตานิทานโบราณพวกนี้ที่เคยถูกมองข้ามอย่างจริงจัง น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งว่าจารึกเหล่านี้ขาดหายตกหล่นไปเป็นจำนวนมาก แต่ถึงกระนั้นนักวิชาการรวมไปถึงนักโบราณคดีก็ได้อะไรไม่น้อยจากจารึกนี้ มีการกล่าวถึงการเดินทางสู่ดวงจันทร์ในจารึกนี้ด้วย ยานอวกาศที่พวกเขาใช้โดยสารเรียกว่าวิมานะหรือแอสตรา มีการกล่าวถึงการทำสงครามอวกาศด้วยยานเหล่านี้ระหว่างชาวอินเดียโบราณกับชาวแอตแลนติส หากจารึกในเรื่องนี้เป็นแค่นิทานหรือนิยาย ก็นับว่าเป็นนิยายวิทยาศาสตร์เรื่องแรกของโลก ที่กล่าวถึงการทำสงครามอวกาศ ก่อนหน้าที่หนัง Star Wars ของจอร์จ ลูคัสในปัจจุบันทำเกือบถึง 10,000 ปี ตามจารึกกล่าวว่า อาณาจักรที่ชื่อรามาเอ็มไพร์เจริญรุ่งเรืองมาเมื่อประมาณ 15,000 ปีถึง 20,000 ปี ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของอินเดียและปากีสถาน นักโบราณคดียืนยันว่า นครโบราณนี้ไม่ใช่มีแต่นิทานเท่านั้น หากแต่มีอยู่จริง ทำนองเดียวกับเมืองทอยและไมซีนี เพราะมีการขุดพบโบราณสถานและโบราณวัตถุเป็นจำนวนมาก ตลอดไปจนถึงจารึกอีกจำนวนมากกระจัดกระจายอยู่ในบริเวณที่ตั้งของนคร ที่ปัจจุบันกลายเป็นทะเลทรายอย่างไม่ทราบสาเหตุ ร่องรอยของอาณาจักรรามาเอ็มไพร์ยังคงหลงเหลืออยู่ในตำนานหลายเรื่องในปัจจุบัน เช่น นครทั้ง7อันประกอบขึ้นเป็นอาณาจักรรามาเอ็มไพร์หรือที่เรารู้จักกันในตำนานในชื่อของ The Seven Rishi City หรือนครแห่งกษัตริย์ริชวีนั่นเอง นครแห่งนี้มีความเจริญทางเทคโนโลยีไม่แพ้ปัจจุบันทีเดียว อาจจะล้ำหน้ากว่าเสียด้วยซ้ำ เพราะตามจารึกกล่าวถึงความเป็นอยู่ของพลเมืองไว้อย่างพิสดาร พวกเขาเดินทางไปไหนมาไหนด้วยพาหนะที่เรียกว่าวิมาน ลักษณะของมันประกอบด้วยดาดฟ้าสองชั้น ตัวยานมีลักษณะกลมเหมือนโดม มีรูระบายอากาศโดยรอบ ลักษณะคล้ายกับ UFO ในปัจจุบัน พาหนะวิมานสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วยิ่งกว่าสายลม มีเสียงเหมือนบรรเลงด้วยเครื่องดนตรีสี่ประเภทพร้อมกัน วิมานมีหลายรุ่นหลายรูปแบบ ในจารึกยังมีคู่มือการขับวิมานประเภทต่างๆ รวมถึงหลักการสร้าง และการทำลายวิมานะของข้าศึก มีข้อมูลมากมายเกี่ยวกับวิมานะที่มีอยู่ในจารึก เช่น ความลับในการสร้างวิมานะให้แข็งแกร่ง ทนไฟ ไม่ให้โดนทำลายโดยง่ายโดยข้าศึก กรรมวิธีการขับเคลื่อนวิมานะ การหยุดกลางอากาศ การชะลอความเร็ว วิธีการทำให้วิมานะสามารถหลีกเลี่ยงการตรวจจับของฝ่ายศัตรู การดักฟังคำสนทนาและเสียงอื่นๆในวิมานะของฝ่ายตรงข้าม การตรวจจับและอ่านทิศทางการเคลื่อนไหวของวิมานะของศัตรู และกรรมวิธีที่ทำให้ผู้ขับวิมานะของศัตรูหมดสติหรือสับสน การทำลายวิมานะข้าศึกด้วยวิธีการต่างๆ เป็นเรื่องเหลือเชื่อว่านี่คือจารึกโบราณเมื่อหลายพันปีก่อน ถ้ามันเป็นเพียงนิทานก็นับได้ว่าเป็นนิทานที่เขียนได้เป็นตุเป็นตะดีมาก เพราะมีทั้งวิธีการจารกรรม